สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซี ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะ ใครที่สนใจก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพค่ะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์นะคะ โดยภาพรวมของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะเจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้านี้เรียกว่าต้องขยันต้องอดทนนะ ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่กับหน้าที่การงานกับสิ่งที่ตัวเองเป็นทำอยู่นะคะ พร้อมกับต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ด้วยนะ เจ็ดไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูงนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของงานหัวงานประมูลเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สิบเหรียญจะได้รับข่าวดีนะคะ เรียกว่าสิบเหรียญนี้บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับตัวเลขเอกสารนะคะ ทำงานเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารบัตรเครดิตสินเชื่อก็ได้ด้วยนะ และสิบเหรียญใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตนี่จะได้รับข่าวดีนะคะ สิบเหรียญจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยบ้านนะคะนะ เรียกว่าใครที่กำลังจะทำในเรื่องของการยื่นกู้บ้านซื้อบ้านนะคะ อาจจะต้องมีในเรื่องของการกู้ร่วมซื้อร่วมนะคะ รวมถึงนะคะสิบเหรียญบางคนนะคะ มีดวงของการได้รับมรดกด้วยนะ สิบเหรียญเป็นไพ่ของการเงินที่ดีนะคะ รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเงิน บางคนทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของอ่าเรียกว่าการเล่นหุ้นก็ได้นะ อ่ะมาเลยนะ การเล่นหุ้นก็ได้นะคะนะไพ่พระสังฆราชหมายถึงการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ การเรียนนะคะนะรวมถึงไพ่พระสังฆราชเนี่ยดวงมักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ บางคนช่วงนี้อาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราการเรียนรู้นั่นเองนะคะ หรือบางคนนี่เรียกว่าดวงมักจะมีหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ เรียกว่าให้การอุปถัมภ์คอยให้การช่วยเหลือนะคะ มีคนสนับสนุนนั่นเองค่ะส่วนในเรื่องของการเงินหมอฟ้าบอกไปแล้วเราไม่พูดซ้ำนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนี่เรียกว่าถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ ถึงแม้ว่าบางคู่บางคนจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ แต่ก็เรียกว่าโดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่ ส่วนคนโสดเนี่ย คนโสดนะคะ ดูเหมือนจะมีพ่อสื่อแม่ชักจะนำพารักดีๆมาให้นะคะ หรือมีดวงของการได้พบรักนะคะในที่ทำงานนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังศึกษาคบหาดูใจกันอยู่นั่นเองนะคะสุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของ การการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ The World เนี่ยหมายถึงการได้รับข่าวดีการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย หรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะนะเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีด้วยเช่นกันนะ The World บางคนมีดวงของการได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะทำทำธุรกิจในโลกออนไลน์ได้นะคะ ค้าขายบนโลกออนไลน์นะคะ บางคนเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ด้วยนะ The World เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ในวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะหมอฟ้าแนะนำว่าปัดกวาดทำความสะอาดนะคะ ในในบ้านนะคะ แล้วก็หน้ากิจการร้านค้าให้ดีเลยนะคะ เรียกว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยรับทรัพย์รับโชคด้วยนะคะ แล้วเช้าวันอาทิตย์นี้สายมูนะ ให้หมั่นสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่ค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขเจ็ด มีเลขศูนย์ มีเลขห้า และเลขหนึ่งนะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะ ชาววันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันจันทร์ได้ไพ่คิงดาบนะคะ คิงดาบหมายถึงต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะ ต้องบุกต้องลุยต้องสู้นะคะ วันนี้การงานความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะแปดเหรียญขึ้นมานะ ต้องหมั่นฝึกฝนพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ แปดเหรียญยิ่งขยันยิ่งได้เงินมากนะคะ เรียกว่า ขยันมากได้เงินมาก ขยันน้อยได้เงินน้อยนะ สามไม้เท้านะคะ หมายถึงการเดินทางการติดต่องานประสานงานนะคะ บางคนมีดวงของการเดินทางออกนอกสถานที่งานตั้งบูธงานอีเวนต์นะคะ หรือสามไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะ แต่ตัวเราน่ะเรียกว่าอาจจะเป็นเรียกว่ามีมีมีสภาวะความเป็นผู้นำมากกว่านะคะนะอาจจะเป็นคนต้นคิดนะคะ หรือว่าเป็นแม่งานนะคะ ในวันนี้ชาววันจันทร์นะส่วนการเงินนะคะ มีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่ารายได้มาจากหลากหลายช่องทางกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนี่ตัวเลขจากโลกออนไลน์นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ชาววันจันทร์ช่วงนี้ความรักไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ อาจจะแบบห่างเหินหมางเมินกันไปบ้างนะคะ หาเวลานะคะ เอาใจใส่ดูแลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันนะคะ แล้วจะเป็นความรักที่ดีได้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าช่วงนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะชาววันจันทร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะบางคนยืนนานเดินนานนั่งนานมากจนเกินไปนั่นเองนะคะมาดูบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะ คิงดาบเหมือนกันนะวันนี้เหนื่อยเลยทีเดียวนะคะคิงดาบนี้เป็นไพ่ของความเหนื่อยนะคะทุ่มเทแรงกายแรงใจบางคนจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของอาการสอบแข่งขันการบรรจุงานมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะขอให้มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะส่วนชาววันจันทร์นะคะ ชาววันจันทร์นะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะขอพรจากเสด็จพ่อรอห้านะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขหนึ่งมีเลขแปดมีเลขสามและเลขหนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคะวันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้างวันอังคาร Magician นะ Magician นี่เรียกว่าสติปัญญาดีมีความรู้มีความสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆได้นะคะไพ่ Magician ยังบ่งบอกว่าบางคนนะวันนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดนะคะนักบรรยายนักพูดนะคะหรือว่าหมอดูก็ได้นะบางคนนะคะเรียกว่าเกี่ยวข้องกับการค้าขายได้นะ Magician เนี่ยนะคะนะเรียกว่าสติปัญญาดีวันนี้จะมีในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นจากในหนังสือหนังหาตำรับตำราจากโลกออนไลน์นะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะคะชาววันอังคารเรียกว่าความดวงดีความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Wheel of Fortune ยังจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของที่ดินเปล่าด้วยนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการซื้อขายที่ดินนะคะบางคนซื้อเพื่อที่จะมากักตุนนะคะเอาไว้ทำเอาไว้ทำคอนโดนะคะทำหอพักทำห้องเช่าทำบ้านเช่านะคะแต่บางคนอาจจะซื้อมาเพื่อที่จะเอาไว้ปลูกบ้านเป็นที่อยู่อาศัยนั่นเองนะหรือว่าบางคนเนี่ยเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเป็นพ่อค้าคนกลางได้นะคะ หกไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสถานที่หน่วยงานราชการหกไม้เท้านี่เรียกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะการงานวันนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะมีความมั่นคงดีนะคะใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานการค้าการขายยังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะการเงินไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของเงินปันผลรายได้เสริมรายได้เพิ่มนะคะเข้ามานั่นเองนะคะแต่รายได้ส่วนส่วนใหญ่แล้วนะคะจะมาจากคำพูดมาจากวาจานะคะของชาววันอังคารนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีใครทะเลาะกันมีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะคนโสดนะคะมีดวงของการได้พบรักค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะเก้าเหรียญเลยนะชาววันอังคารวันนี้ดวงดีดวงเฮงดวงปังนะคะรับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่ใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาหรือบางคนเก้าเหรียญเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของเอ่อรายได้จากผลผลผลิตนะคะนะรายได้จาก การเล่นหุ้นการลงทุนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะไพ่เก้าเหรียญนี่เป็นไพ่ที่ดีนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขหกและเลขเก้านะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ ชาววันพุธนะคะหกถ้วยหกถ้วยได้พบเพื่อนเก่าได้พบมิตรเก่าได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆนะคะหรือหกถ้วยอาจจะอยู่กับครอบครัวกับคนรักนะหกถ้วยนี่อ่านได้ถึงความรักครั้งเก่ามีโอกาสที่จะ return กลับมาด้วยนะคะการค้าการขายนี่ยังมีรายได้ที่ดีนะเรียกว่าลูกค้าเก่าๆลูกค้าบอกต่อลูกค้าปากต่อปากนั่นเองนะคะสเตนนะคะชาววันพุธดูเหมือนวันนี้นะต้องควบคุมจัดการดูแลปัญหาสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านงานนอกบ้านนะคะสเตนเนี่ยเรียกว่าเป็นคนเก่งคนแกร่งนะสามารถที่จะควบคุมจัดการปัญหาสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะอาจจะมีบ้างความหงุดหงิดใจความไม่ได้ดั่งใจนะคะชาววันพุธนะคะเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะจู้จี้จุกจิกนะเจ้าระเบียบบางครั้งขี้บ่นด้วยนะคะแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยจะยอมใครนะคะวันนี้ลดทิฐิลงบ้างนะคะนะลดความเจ้าอารมณ์ความขี้หงุดหงิดของตัวเองลงบ้างนะคะพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงรับฟังความคิดเห็นนะคะของคนรอบข้างเพื่อที่จะนำมาพัฒนานะคะตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะการงานวันนี้หมอฟ้ามองว่าชาววันพุธนะเก่งขยันนะคะเอาตัวรอดได้นะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะเรียกว่าจะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีอาจจะมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะการเงินนะคะเรียกว่าไม่ติดขัดนะชาววันพุธเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ทำทุกอย่างเลยเหมือนกันนะคะรวมถึงการเงินวันนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้นะคะอาจจะมีบ้างงอนกันน้อยใจกันนะคะอย่างงอนกันนานนะคะสี่ถ้วยเนี่ยงอนแต่พองามนะคะบางคนงอนเพื่อที่จะให้แฟนมางอนง้อนะแต่ใครที่มีปัญหากันอยู่แล้วนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะส่วนคนโสดนะบางคนนี้โสดยาวไปเลยนะสเตนนี่ single mom นะคะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะหรือบางคนเนี่ยเรียกว่าความรักครั้งเก่ามีโอกาสที่จะ return กลับมานั่นเองนะคะสุขภาพชาววันพุธนะคะมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะกินทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลานะแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนิ้วล็อกความดันไมเกรนด้วยนะคะมาดูบทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะสองดาบ สองดาบวันนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะหรือสองดาบอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ชาววันพุธรู้สึกว่าค้างคาใจอยู่นะคะนะเรียกว่าตัดสินใจไม่ได้เลยนะคะลังเลสับสนกังวลว้าวุ่นไปหมดนะคะวันนี้ถ้ามีปัญหามีอะไรเข้ามานะคะอุปสรรคนะมองหาที่ปรึกษามองหาคนพูดคนคุยนะคะเรียกว่าอาจจะได้คำแนะนำที่ดีจากคนรอบข้างนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะเฉียดนะตัวเลขเก่าๆนะคะจะให้โชคค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขหกมีเลขแปดมีเลขสี่และเลขสองนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะ ชาววันพฤหัสได้ไพ่อะไรกันบ้าง คิงไม้เท้าหมายถึงการจัดการการวางแผนงานนะคะ การความคิดริเริ่มการเริ่มต้นนะคะ คิงไม้เท้านี้เรียกว่ามีมีสภาวะความเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามนะคะไพ่เดทอึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจนะคะไพ่เดทวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะ หรือบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะไพ่เดทถ้ารวมกับไพ่ดีๆแบบนี้เราอ่านว่าจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นกับสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ เรียกว่าบางคนจบไปแล้วโปรเจกต์หนึ่งนะคะ โปรเจกต์ใหม่อาจจะกำลังเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะคะเพราะวันนี้ชาววันพฤหัสค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ บางคนทำงานหลายอย่างนะคะ บางคนทำงานหลาย เรียกว่าควบคุมดูแลหลายหลายหน่วยงานนะคะ หรือว่าบางคนนะนะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นงานของตัวเองหรืองานของเพื่อนร่วมงานนะคะ เรียกว่าอาจจะต้องแบบเข้าไปช่วยเหลือนะคะ เข้าไปให้คำปรึกษาให้คำแนะนำสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะส่วนการเงินชาววันพฤหัสการเงินวันนี้หมอฟ้ามองว่าเอาตัวรอดได้นะ ถึงจะมีในเรื่องของหนี้สินที่ตามหลังอยู่บ้างนะคะ แต่วันนี้ไกล่เกลี่ยเคลียร์ได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักชาววันพฤหัสไม่โดดเด่นเลยนะคะ ความรักช่วงนี้ต่างคนต่างก็มีภาระมีหน้าที่ของกันและกันนะคะ เรียกว่าต่างคนต่างก็โฟกัสไปในเรื่องของการงานนั่นเองนะ บางคนบางคู่เป็นความรักที่ห่างไกลกันนะคะ เลยทำให้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะส่วนคนโสดช่วงนี้โสดสนิทค่ะ เรียกว่าโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันพฤหัสนะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะคะ หันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองให้มากขึ้นนะ บางคนนี่เรียกว่าทำงานจนจนอยู่ในสภาวะของความเครียดความดันไมเกรนอาจจะขึ้นได้นะคะ คุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะ Judgment Judgment เนี่ยปาฏิหาริย์มักจะเกิดขึ้นได้เสมอๆนะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะ Judgment เป็นไพ่ที่ดีนะคะทำดีจะได้สิ่งที่ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ หรือวันนี้นะคะเรียกว่า Judgment เนี่ยคาดเดาเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลยนะ สถานการณ์สิ่งต่างๆมันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของเซอร์ไพรส์นะคะ ความเซอร์ไพรส์ในหลายๆเรื่องเข้ามานั่นเองค่ะชาววันพฤหัสวันนี้นะคะ เรียกว่าอาจจะมีดวงของการเดินทางไปทำบุญ ไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครที่บนบานอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนนะคะ ดูเหมือนจะมีในเรื่องของการติดสินบนนะคะ ชาววันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับโลงศพกับคนตายซื้อผ้าขาวห่อศพ หรือทำบุญกับสภากาชาดไทยนะคะ หรือทำบุญโดยการบริจาคข้าวของที่มีค่าของตัวเออข้าวของที่ตัวเองไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เรียกว่าเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะ เรียกว่าบริจาคนะคะ ให้คนยากไร้จะเป็นการเสริมดวงนะคะ ให้กับชาววันพฤหัสด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากคนตายจะให้โชคค่ะ โชคลาภมีนะชาววันพฤหัสแต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขหนึ่ง มีเลขสาม มีเลขแปด และเลขศูนย์นะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ ชาววันศุกร์นะคะหนึ่งเหรียญเลยนะหนึ่งเหรียญดวงดีดวงเฮงดวงปังรับทรัพย์รับโชคกันแต่เช้าเลยนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะหนึ่งเหรียญจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้นะคะหนึ่งเหรียญเนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับจิวเวลรี่เพชรทองข้าวของมีค่าได้นะของแบรนด์เนมได้นะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะนะการเล่นหุ้นเงินปันผลรายได้เสริมนะคะเงินที่ได้มาแบบฟลุกๆนั่นเองค่ะ Justice นะคะวันนี้จะเกี่ยวข้องกับเอกสารตัวเลขหนังสือสัญญานะคะเรียกว่าชาววันศุกร์ดูให้ดีดูให้รอบคอบด้วยนะคะในเรื่องของการเซ็นเอกสารค้ำประกันสิ่งต่างๆนะคะ The Star นะคะก็เรียกว่า The Star นี่เป็นไพ่ของเอ่อความฝันความหวังนะคะนะสิ่งต่างๆนั่นเอง The Star เป็นไพ่ของคนที่เรียกว่ารักสวยรักงามนะบางคนชอบอยู่กับบ้านนะคะรักสันโดษไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะแต่การงานนี้เรียกว่าชาววันศุกร์นะคะวันนี้เรียกว่าเก่งฉลาดนะคะเอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะคะหรือบางคนนะคะการงานวันนี้มีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างที่จะสูงบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับฐานเงินเดือนขึ้นนะคะมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าไม่ติดขัดหนึ่งเหรียญนะ โชคลาภลอยมีเข้ามานะคะแล้ว The Star เนี่ยบางคนนะคะการเงินนะคะคุณผู้หญิงอาจจะหมดไปกับความสวยความงามการทำศัลยกรรมเสื้อผ้าหน้าผมนะคะหรือบางคนอาจจะมีการซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่ตกแต่งบ้านใหม่นะคะในช่วงนี้บางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนในเรื่องของการลงทุนนะอยากจะขุดบ่อเลี้ยงปลาอยากจะทำฟาร์มนะคะอยากจะทำไร่ทำสวนนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะความรักช่วงนี้มันเงียบเหงาหงอยเหงานะคะมีคู่ก็เหมือนอยู่คนเดียวนะคะถ้าในเรื่องของความรักไม่โดดเด่นนะจะไปโดดเด่นในเรื่องของการงานและการเงินมากกว่านะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าวันนี้โสดสนิทนะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะสุขภาพชาววันศุกร์นะคะเรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชานะคะระบบน้ำในร่างกายทานน้ำเยอะๆนะคะวันนี้เรียกว่าบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของกรวยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบด้วยนะคะบทสรุปของไพ่นะคะชาววันศุกร์นะ ชาววันศุกร์เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเนี่ยกำลังมองในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรเพิ่มอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มเยอะขึ้นมากขึ้นนะคะเจ็ดเหรียญอาจจะกำลังมองในเรื่องของผลผลิตนะคะบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตยังกำลังลุ้นอยู่เนาะว่าจะได้ราคาไหมราคาจะดีไหมนะคะหรือบางคนนะคะเจ็ดเหรียญช่วงนี้อาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาจับจ่ายใช้สอยก่อนนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขจากเอกสารนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดและเลขเจ็ดนะคะชาววันศุกร์ค่ะ เลขเบิ้ลด้วยนะต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ ชาววันเสาร์ The Fool นะ The Fool นี่ชิวๆลันลาเลยนะคะ ชาววันเสาร์วันนี้นะ มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ไกลน้ำไกลทะเลนะคะ เดินทางไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวนะคะ หรือบางคนเดินทางไปทำงานด้วยนะ แล้วก็พักผ่อนไปในตัวด้วยนะคะ และ The Fool เนี่ยบางคนทำงานอิสระนะ ทำงานฟรีแลนซ์นะคะ เรียกว่าอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง กิจการเป็นของตัวเองนั่นเองนะคะหนึ่งดาบวันนี้นะคะ เรียกว่าต้องบุกต้องลุยต้องสู้นะคะนะ เรียกว่าต้องใจกล้าบ้าบินกล้าได้กล้าเสียนะคะ กล้าชนนั่นเองนะคะหนึ่งดาบเนี่ยสู้แล้วจะชนะสู้แล้วจะประสบผลสำเร็จสู้แล้วจะได้มาในสิ่งที่เราต้องการนะคะสองไม้เท้าจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ บางคนจะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำธุรกิจในโลกออนไลน์นะคะ ค้าขายบนโลกออนไลน์นะคะทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศ หรืออาจจะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของภาษาที่เพิ่มขึ้นที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ การงานมั่นคงดีนะคะ มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามา ใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ การเงินชาววันเสาร์หาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะ The Fool เนี่ยหมดหมดหาได้นะคะ แล้วการเงินเนี่ยชาววันเสาร์เป็นคนที่ใจใหญ่นะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ รวมถึงการเงินอาจจะได้มาจากหลากหลายช่องทางด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ เดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะ หรือตัวเลขจากโลกออนไลน์ ตัวเลขแปลกๆ ตัวเลขเรียงๆ ตัวเลขเบิ้ลๆนะคะ จะให้โชคค่ะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ความรักช่วงนี้นะ อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบพากันไปพักผ่อน พากันไปเที่ยวนะคะ พากันไปผ่อนคลายนะคะนะก็เรียกว่าโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ายังมองว่ายังโสดสนิทนะ เรียกว่ารักไปเรื่อยหวานเสน่ห์ไปเรื่อยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะคบซ้อนด้วยนะคบหลายคนคบไว้เผื่อเลือกนั่นเองค่ะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่าอุบัติเหตุการลื่นการหกล้มด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ Temperance Temperance เรียกว่าชาววันเสาร์นี้ชีพจรลงเท้านะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ และ Temperance จะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะ การโทรคมนาคมนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการพูดนะคะ การติดต่อนะคะ Temperance วันนี้นะคะ ชาววันเสาร์นะคะ เรียกว่าจะปรับเปลี่ยนจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ รวมถึงตัวเราเองต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์กับสิ่งต่างๆ ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขสองและเลขสี่นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ